ค่ะก็ขอสวัสดีพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่านนะคะกับเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะที่พวกเราได้มีโอกาสได้มาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันนะคะก่อนสิ่งอื่นใดก็อยากจะให้เราได้สงบใจ อธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันนะคะสรรเสริญสาธุการในพระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรักที่พระองค์ทรงมอบให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับการดูแล ในทุกๆวัน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมีโอกาสได้มาศึกษาพระคำของพระองค์ขอพระองค์ทรงเปิดตาเปิดใจของข้าพระองค์ทั้งหลายประทานความเข้าใจในการศึกษาพระคำของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะก็เช้าวันนี้นะคะเราจะมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้านะคะในพระธรรมฟิลิปปีนะคะบทที่สามข้อที่สิบสองถึงสิบสี่นะคะพระธรรมฟิลิปปีนะคะบทที่สามข้อที่สิบสองถึงสิบสี่นะคะก็ได้กล่าวไว้ว่า ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าได้รับแล้วหรือดีพร้อมแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปเพื่อที่จะฉวยเพราะพระเยซูคริสต์ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำสิ่งหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาและน้อมตัวไปอย่างสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าและข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลคือการทรงเรียกแห่งเบื้องบนซึ่งมีในพระเยซูคริสต์นะคะ ค่ะก็ในเช้าวันนี้นะคะก็ข้าพเจ้าได้ให้หัวข้อว่าบากบั่นไปสู่เส้นชัยนะคะบากบั่นไปสู่เส้นชัยนะคะให้เรามาศึกษาด้วยกันนะคะค่ะหลังจากที่อาจารย์เปาโลนะคะได้เขียนจดหมายตักเตือนพี่น้องคริสตจักรฟิลิปปีนะคะอาจารย์เปาโลนะคะก็ได้พูดถึงเป้าหมายในชีวิตของท่านนะคะที่ท่านได้บากบั่นนะคะเพราะว่า ท่านได้รับการทรงเรียกให้ออกจากชีวิตนะคะออกมาจากชีวิตนะคะความเป็นอยู่ในแบบเดิมในชีวิตเก่าของท่านนะคะซึ่งคนส่วนใหญ่นะคะในสมัยนั้นนะคะนิยมคนที่มีฐานะตำแหน่ง หน้าที่การงานที่ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่รักษากฎระเบียบวินัยอย่างไม่มีข้อบกพร่องนะคะ ทำตามกฎบัญญัติอย่างดีนะคะแล้วก็แต่เมื่อพระเยซูคริสต์นะคะทรงเรียกอาจารย์เปาโลนะคะที่เมืองดามัสกัสแล้วนะคะ ชีวิตของท่านนะคะก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ โดยท่านได้แนะนำให้เราทุกคนนะคะได้เรียนรู้ด้วยกันนะคะสองประการนะคะในประการแรกนะคะลืมอดีตนะคะลืมอดีตนะคะอยู่ในข้อที่สิบสองถึงข้อที่สิบสามนะคะ อาจารย์เปาโลนะคะท่านเคยภูมิใจนะคะว่าท่านได้ทำตามกฎปฏิบัติบัญญัติอย่างเคร่งครัดนะคะโดยเมื่อท่านอายุครบแบบแปดวันนะคะท่านก็ได้เข้าสุนัขนะคะเพื่อเป็นการยืนยันว่าเป็นประชากรของพระเจ้าท่านมาจากเผ่าเบนยามินนะคะที่เผ่าที่พระเจ้าทรงเลือก เป็นชาวฮีบรูนะคะและท่านยังเป็นผู้นำของพวกฟาริสีนะคะที่ทำงานได้ดีนะคะท่านทำงานไม่เคยบกพร่องนะคะท่านยังมีส่วนในการทำลายชีวิตของ ผู้เชื่อนะคะแต่เมื่อท่านพบกับพระเยซูคริสต์นะคะชีวิตของท่านนะคะก็เปลี่ยนแปลงใหม่นะคะท่านบอกว่าสิ่งที่ท่าน ภูมิใจนั้นก็ สำหรับอาจารย์เปาโลนะคะก็ไม่มีประโยชน์นะคะเมื่อเทียบกับการที่ท่านได้มีประสบการณ์ร่วมกับพระคริสต์ดังนั้นท่านบอกให้ลืมสิ่งเหล่านี้ให้หมดนะคะค่ะอาจารย์เปาโลนะคะกำลังสอนให้พี่น้องในเช้าวันนี้นะคะให้เราที่จะเรียนรู้จากการปล่อยวางนะคะในสิ่งที่เราเคยภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เป็นความสำเร็จของตัวเรานะคะเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมุ่งมั่นในการทำให้คนอื่นยกย่องในตัวเรานะคะหรือว่าความเจริญก้าวหน้าในการงานอาชีพหรือการงานต่างๆนะคะหรือการค้นคว้าเพื่อให้มีความรู้มากยิ่งขึ้นนะคะหรือการทำ ปฏิบัติตามกฎบัญญัติอย่างเคร่งครัดนะคะทำตามสิ่งที่พระเจ้าสอนโดยที่ไม่บกพร่องนะคะแต่ถ้าหากทำให้ชีวิตของ พี่น้องนะคะไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าที่เที่ยงแท้ในชีวิตของพี่น้องนะคะ ให้พี่น้องนะคะได้ลืมสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้หมดนะคะค่ะชีวิตเก่าของพี่น้องที่นี่นะคะก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะคะอาจารย์เปาโลได้บอกให้เราทุกคนนะคะคิดถึงสิ่งที่อยู่ข้างหน้านะคะดังนั้น อยากจะให้พี่น้องทุกคนนะคะได้ละทิ้งสิ่งที่ถ่วงชีวิตของเราทุกๆคนนะคะที่ทำให้ชีวิตของเราไม่สามารถที่จะมุ่งไปข้างหน้าได้เมื่อเรามองไปที่ข้างหน้านะคะเราก็จะไม่ห่วงสิ่งที่เรายึดติดอยู่เหมือนกับ ภรรยาของโลทนะคะที่ทูตของพระเจ้านะคะได้บอกให้เขานะคะวิ่งไปข้างหน้าแต่ด้วยความที่เขาห่วงใยในสิ่งเก่านะคะเมื่อเธอหันไปมองจึงทำให้กลายเป็นเสาเกลือและขาด นะคะ ค่ะประการที่สองนะคะมุ่งไปข้างหน้า มุ่งไปข้างหน้านะคะปรากฏอยู่ในข้อที่สิบสี่นะคะ อาจารย์เปาโลนะคะกำลังเปรียบเทียบชีวิตของท่านเองนะคะเหมือนกับนักกีฬานะคะนักวิ่งนะคะที่ทุ่มเทกำลังทั้งหมดนะคะวิ่งมุ่งหน้าไปด้วยความจดจ่ออย่างเต็มที่นะคะเพื่อให้ถึงเป้าหมายที่พระคริสต์ได้ทรงตั้งไว้ในชีวิตของท่านนะคะคือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพระคริสต์นะคะค่ะนักกีฬาทุกคนนะคะก็ จากเขาได้รับการฝึกฝนจากชีวิตของโค้ชนะคะจะเห็นได้ว่า กว่าเขาจะสำเร็จได้เขาก็ต้องพบเจอกับความยากลำบากเขาต้องอดทนต่างๆเขาต้องมีความ มุ่งมานะนะคะไม่ยอมไม่ยอมแพ้กับปัญหาที่เขาพบเจอนะคะ เขาก็จะคิดอยู่เสมอว่าเขาต้องไปให้ถึงหลักชัยให้ได้นะคะเพื่อที่จะได้รับรางวัลนะคะ เพราะว่ากว่าที่นักกีฬาจะประสบความสำเร็จนั้นได้นะคะพวกเขาก็ต้องมีความพยายามมากขึ้นนะคะ อดทนฝึกฝนให้ร่างกายพร้อม อยู่เสมอนะคะเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์เปาโลนะคะก็ได้บอกให้กับพี่น้องทุกคนนะคะให้เราได้ ฝึกฝนนะคะพัฒนาในด้านฝ่ายจิตวิญญาณของเรา เช่นกันนะคะให้เรา มีเวลาในการติดสนิทกับพระเจ้าใช้เวลาในการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในการนมัสการพระเจ้าในการอธิษฐานเป็นการส่วนตัวกับพระเจ้า นะคะแล้วก็เพื่อทำให้เรากับพระคริสต์ความสัมพันธ์ของเรากับพระคริสต์ได้ติดสนิทกันมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นอยากจะให้พี่น้องทุกคนนะคะได้มองไปข้างหน้านะคะเพื่อที่จะพบกับพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นผู้ที่ประทานพรให้กับพี่น้องทุกๆคนนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะขอให้พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่จะหนุนน้ำใจพี่น้องทุกๆท่านนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ